เพื่อนๆ ที่มีเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำคอร์สขาย หรือกำลังสนใจอยากเปิดเว็บคอร์ส คุณเป็นคล้ายๆแบบนี้อยู่หรือเปล่า คุณกำลังคิดอยากจะเปิดคอร์สสอนออนไลน์อยู่หรือเปล่า คุณกำลังมองหาแพลตฟอร์มสอนออนไลน์อยู่ใช่ไหม ถ้าให้เดาแรกๆ คุณอาจจะเริ่มสนใจเปิดเว็บคอร์สกับ Teachable ด้วยแน่ๆ แนวเช่าเว็บอย่าง Teachable ของเขาก็ดีนะ ก็ง่ายดี แค่สมัครใส่เนื้อหาก็ทำเว็บคอร์สง่ายๆออกมาได้แล้ว แต่ถ้าจะเอาฟีเจอร์ครบๆจริงๆ ค่าเช่าเขาก็ไม่ถูกนะ แม้ว่าจะมี plan เริ่มต้นตัวถูกๆให้ก็เถอะ แต่ถ้าลองใช้ดูจริงๆ คุณก็จะรู้ว่าเขากักเยอะไป เว็บคอร์สนี่แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เขาก็คงเน้นให้คุณขยับ plan สูงๆที่ค่าเช่าหลายพันบาทต่อเดือนอยู่ดีนั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะเอายังไงดี จะเปิดเว็บเอง หรือจะหาที่ฝากคอร์สขายไปเลยดีนะ ต่อมาคุณเลยมองไปที่ตลาดกลางขายคอร์สสัก 2-3 เจ้าดู มันก็ดูง่ายดีนะ หลักการดี แค่ทำคอร์สเสร็จก็พร้อมขายได้เลย แต่เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งนี่สิ เขาเก็บเยอะอยู่นะ เลยคิดไปอีกว่า ถ้าเรามีเว็บคอร์สเป็นของเราเอง ก็คงไม่ต้องมาเสียเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ถึงตอนนี้คุณอาจจะเริ่มสนใจอยากมีเว็บคอร์สเป็นของตัวเองจริงๆ บ้างแล้วแหละ เพราะบางทีการมีเว็บคอร์สเป็นของตัวเอง มันก็อาจจะเหมาะกว่าก็ได้นะ แล้วจะทำยังไงล่ะ โอเค ถ้าจะมีเว็บคอร์สเป็นของตัวเอง คุณน่าจะมีสัก2ทางเลือกนะ ก็คือจ้างทำกับทำเอง ถ้าตังเยอะคุณก็อาจจะหันไปจ้างทำ คือไม่ต้องคิดอะไรเลย แค่จ่ายตังค์จบ เว็บเสร็จพร้อมใช้เป็นของคุณได้เลย แต่ถ้าตังน้อยล่ะ ค่าจ้างทำเว็บคอร์สหลักแสน มันก็ดูจะยังไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆ เพราะการจ้างทำเว็บคอร์สออนไลน์ มันจะแพงกว่าเว็บแนวทั่วๆไปอยู่นะ เอาไงดีละทีนี้ ถ้าอยากประหยัดสุดก็คงหนีไม่พ้นต้องเรียนรู้ทำเองแล้วล่ะ ถามว่าทำเองยากไหมผมบอกข่าวดีให้เลย ทำเว็บสมัยนี้ทำง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะ คือทุกวันนี้เทคโนโลยีมันมาไกลแล้ว มันมีตัวช่วยเยอะ ทำแนวคลิกๆลากๆวางๆ ไม่ต้องแนวเขียนโปรแกรมพวกนั้นเลยนะ มา ทีนี้คุณจะเริ่มหาข้อมูลใน Google กะจะเรียนรู้เริ่มต้นด้วยตัวเอง แต่หาจนตาลายก็ยังไม่ get เลยเริ่มอยากหาคนสอนทำละทีนี้ สอนทำเว็บคอร์สนะ ไม่ใช่ WordPress หรือสอน WooCommerce เฉยๆ แต่คุณก็อาจจะเคยเห็นมีคนสอนเว็บคอร์สแนวนี้อยู่บ้างนะ แต่ก็บางบางแบบจบไวไปไวใช่ไหมล่ะ คุณอาจอยากได้เนื้อหาแบบลึกๆ แน่นๆ ครบๆหน่อย ใช่แล้วก็คุณเพิ่งเริ่มต้นไง และไอ้การเรียนทำเว็บพวกนี้เนี่ยนะ จะว่าง่ายมันก็ง่ายแหละ แต่ก็ไม่ขนาดแค่นั่งดูเฉยๆ เพลินๆ แล้วจะทำเป็นนะ คือยังไงก็ต้องทำตามคลิกตามอยู่ดีนั่นแหละ อีกอย่างเว็บคอร์สออนไลน์มันก็มีหลายระบบ จะเลือกเรียนระบบไหนล่ะ อย่างเอาแค่ระบบ LMS ฝั่ง WordPress กับ WooCommerce นี่ก็เป็น 10 ตัวแล้วนะ คุณเลยอยากได้แบบที่มีคนสอนที่แบบเลือกระบบดีๆ หน้าตาเว็บสวยๆหน่อย ใช้ง่ายๆ เลือกมาสอน มาเจาะ มาพาทำไปเลย โอเค ถ้าท้ายที่สุดบทสรุปของคุณคืออยากเรียนรู้ทำเว็บคอร์สเอง แล้วก็อยากได้ระบบดีๆ ใช้ง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนแบบองค์กรใหญ่โตอะไรขนาดนั้น เพราะคุณก็แค่อยากทำเว็บคอร์สแล้วขายคอร์สในเว็บไซต์ของคุณเองแค่นั้น ถูกไหมครับ แต่ถึงยังไงถ้าจะทำเว็บได้เป็นเจ้าของเว็บเองทั้งที คุณก็คงอยากได้เว็บระบบดีๆ สวยๆ จบๆ ครบๆ อยู่ดีนั่นแหละ งั้นก็ยินดีด้วยครับ คุณมาถูกที่แล้ว ผมมีข่าวดีมาบอกครับสำหรับคนที่อยากเรียนคอร์สฟรีนะครับที่เจาะลึกเรื่องการทำเว็บไซต์คอร์สออนไลน์จริงจังคอร์สที่ผมเคยทำขายราคา 8,000 กว่าบาทแต่วันนี้ผมกำลังเอามาแจกฟรีในกลุ่มลับนะครับ ขอแค่กดติดตามช่อง YouTube LandyCourse ไว้ตอนนี้เลยนะครับ แล้วไปเข้าร่วมกลุ่มลับทาง Facebook ได้เลย ดูตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ กดเข้าร่วมแล้วรอผมอนุมัติได้เลย